บริเวณนี้ก็คือเกาะกลางน้ำนะครับอำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับเป็นที่ตั้งของอควาเรียมนะครับทางด้านซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือก็คืออควาเรียมศรีสะเกษแล้วก็หอคอยชมวิวนะครับ นี่ครับ เกาะกลางน้ำนะครับซ้ายมือ ก็จะมีคนมาวิ่งออกกำลังกาย แยกไฟแดงข้างหน้าก็คือแยกอสนะครับแยกอสถ้าเราตรงไปก็จะไปออกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ แต่ ถ้าเราเลี้ยวขวานะครับเราก็จะไปอำเภอพยุ แล้วก็ไปอำเภอศรีรัตนะแล้วก็อำเภอกันทรลักษ์ แล้วก็ไปถนนสาย24ได้นะครับถ้าเลี้ยวขวานะครับ นี่ครับบริเวณนี้นะครับเขาเรียกว่าแยกอสนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือ บริเวณที่เขาเรียกว่า แยกอสนะครับตรงนี้นะครับบริเวณนี้ นี่นะครับแยกอสนะครับคุณผู้ชมครับ ไฟเขียวพอดีครับไม่ติดไฟแดงนะครับ นี่แยกอสเห็นไหมครับ น่าจะเป็นที่ตั้งของ กองร้อยอาสาสมัครหรืออสหรืออะไรสักอย่างนะครับก็เลยเรียกว่าแยกอสนะครับเลี้ยวขวานะครับผมเลี้ยวขวาขึ้นมา นี่ครับกองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดศรีสะเกษที่2นะครับก็เลยเรียกว่าแยกอสนะครับตรงนี้ ผมกำลังเลี้ยวขวาขึ้นมาแล้วก็มุ่งหน้านะครับอำเภอพยุนั่นนะครับอำเภอกันทรลักษ์นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับผ่านแยกอสมาแล้วครับ